จากกรณีมหากาพย์ไทยจีนนะคะ รบกันสนั่นทวิตเตอร์ค่ะ ปมนักแสดงหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะ จากซีรีส์วายเรื่องเพราะเราคู่กัน รีทวีตข้อความที่ทำให้ชาวแฟนคลับชาวจีนเนี่ยไม่พอใจนะคะ รวมถึงประเด็นของแฟนสาวนอกวงการอย่างคุณนิว วีรญา สุขอร่ามค่ะ จนนำมาสู่การโต้เถียงกันของแฟนคลับชาวไทยและแฟนคลับชาวจีน
ล่าสุดนี้นะครับเรื่องราวใหญ่โตจนสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยโดยโฆษกสถานเอกอัครราชทูต ของจีนประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับแถลงการเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อประเทศจีนบนโลกออนไลน์ในช่วงนี้โดยมีข้อความบางช่วงบางตอนที่สำคัญด้วยนะครับ
ว่าความคิดเห็นส่วนบุคคลบนโลกออนไลน์สามารถสะท้อนอคติและความไม่รู้ของตนเท่านั้น แต่ไม่สามารถแสดงถึงจุดยืนที่มั่นคงของทางรัฐบาลไทย และความคิดเห็นกระแสหลักของประชาชนชาวไทยได้ คนบางกลุ่มบนโลกออนไลน์ใช้โอกาสนี้ทำให้เรื่องมันขยายใหญ่โตลุกลามออกไป พยายามวางแผนมุ่งร้ายยุแยง เพื่อทำให้ผู้คนนั้นผิดใจกัน ซึ่งความคิดนี้จะไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
มิตรภาพระหว่างจีนไทยเนี่ยนะครับมีมาช้านานจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเป็นคำบรรยายที่แท้จริงของความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเงินในเอเชียหรือแผ่นดินไหวในเมืองเว่นชัวในประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นสึนามิในมหาสมุทรอินเดียครับหรือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้ก็ตามจีนไทยและประชาชนทั้งสองประเทศต่างก็ดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมฝ่าฟันความทุกข์ยากนี้ไปด้วยกันซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประเพณีอันดีงามระหว่างทั้งสองประเทศที่ช่วยเหลือเผื่อแผ่กันในขณะที่ต่างฝ่ายต่างลำบากครับ